โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาวไทยแลนด์ที่ใช้ตาในการรับชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกเป็น mod ดรีมลีกซ็อกเกอร์เป็นของ full team บาเยิร์นมิวนิกนะครับผม ก็ขอฝากท่านผู้ชมกด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ เอาละครับผมมาก็มาดูนักเตะกันก่อนเลยนะ นักเตะก็จะมีตามนี้นะครับผม เลรอยซาเน่ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ นี่ก็กองหน้าตัวหลักเลยนะครับผม เซอร์จี้ กราบี้ กานาบี้ หากอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยครับ กองกลางก็จะมีกอเรียสกา มาติเนส ติอาโก้ mod นี้น่าจะเป็น mod เก่าอยู่นะครับผม ติอาโก้ยังตอนนี้เขาย้ายไปลิเวอร์พูลแล้วนะครับ แต่ mod นี้ยังไม่ออกนะ ถ้ามีอัปเดตใหม่ก็จะเอา ผมก็จะลงคลิปใหม่อีกทีนะครับผม ดาวิด อาราบา บัวเต็ง ซูบูเล่ คิมมิก นอยเออร์ ตัวสำรองก็จะประมาณนี้ครับ เออร์นันเดส อฟองโซ เดวี่ นะครับผม ตัวสำรองก็จะประมาณนี้ เรามาดูทางฝั่งของสนามกันบ้างครับ นี่ครับเป็นสนามในหมวดนี้ มาดูชุดนะครับผม ชุดของ ในหมวดตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ 2-3 ชุด อันนี้ชุดผู้รักษาประตู มีอยู่2ชุด 3 ชุดเลยนะครับผม มาตัวนี้ก็โปรเงิน 16 ล้านนะครับ ปลดล็อกนักเตะทุกตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อมาโชว์1ตัวครับ เอาอากิโร่แล้วกันครับผม ซื้อได้ไม่จำกัดเลยนะครับผม นี่มาแล้วนะ คิชิโอ อากิโร่ในสีเสื้อบาเยิร์นมิวนิก โอเคเดี๋ยวเราก็มาดู กราฟิก ในการ เล่นสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปดูวิธีโหลดได้เลย มาครับผม เสียมาที่กอเรียสกา โจชัวคิมิด กานาบี้ กานาบี้ คือมาซูเล่ กอเรียสกาได้บอลครับผม แทงขึ้นมายังติดบล็อก มาติเนส เลรอยซาเน่ กอเรียสกา มาติเนส ซาเน่ อาราบายังได้อยู่ครับ เลวาน ยิงไม่ทันนะครับผม ตั้งกันมาครับ มาติเนส โกเลสกา เลวานให้ซาเน่โกเลสกา กานาบี้ยังไง เลรอยซาเน่เรียบร้อยครับ1-0สำหรับภาพกราฟิกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการโหลดได้เลยนะ ไปเลย โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็มาดูวิธีการโหลดกันครับผม วิธีการโหลดก็ให้ทุกคนไปโหลดไฟล์ใต้คลิปที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นตัว APK Data และ OBB นะครับผม พอโหลดมาเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนเข้าไปที่แอป ZArchiver แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับผม ตัวนี้นะดาวน์โหลด พอเข้ามาเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนหา ไฟล์ตัวที่มันจะเขียนว่า eFootball PES 2021 นะครับผม หน้าตาจะประมาณนี้ ถ้าเรากดแตะไปหนึ่งที แล้วก็กด Install ตัวแรกนะครับผม กดติดตั้งเลย นี่นะครับ พอมันติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นเลยนะครับผม แล้วก็มาแตกไฟล์ตัว Data นะครับผม เลื่อนหาที่ไฟล์ Data Bayern Munich ตรงนี้นะครับ กดแตะไปแล้วก็กด XX here ตัวที่2นะ รอไปครับผม พอกดแตกไฟล์เสร็จแล้วก็จะมีโฟลเดอร์โผล่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Data เรากดเข้าไป มากดค้างที่ตัวนี้นะครับ กดคัดรูปกรรไกร กดจุด2จุด แตะไป2ครั้งนะครับผม1ครั้ง2ครั้ง แล้วก็เข้าไปที่ Android ครับผม ว่าแล้วก็ Data แล้วก็มาวางตัวเขียวด้านล่างขวามือแล้วครับผม โอเค พอมันวางเสร็จแล้วก็มาแตะที่จุด2จุดไป2ครั้งนะ 1 2 แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับผม หา ไฟล์ OBB นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ กด XX here พอเสร็จแล้วก็จะโผล่ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับผม เป็นไฟล์ OBB ให้เรากดแตะเข้าไปเลย แล้วก็มากดค้างที่ตัวนี้นะครับ คล้ายกับ Data เลย กดคัดลูกกรรไกร แตะจุด2จุดไป2ครั้ง เข้าไปที่ แล้วก็เข้าไปที่ Android นะครับผม OBB แล้วก็วางตัวสีเขียวด้านล่างนะครับ โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ฝากทุกคนกด Subscribe และแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ